ต่อ เอาเลยเอาเลยมีฟิกมีฟิก flick โยกอะครับรู้จักเปล่า flick ดาวกระจายอะท่าคลาสสิกสุดของ Airi ยังจะรอดอีกเฮ้ยไม่รอดไม่รอดถอยเลยถอยเลยวิ่งออกป้อมทางนี้แหละกูไม่ค่อยแล้วมึงตายแอนเนตมึงตายโดนกูขาป้อมถอย มาต่อกับตัวคอกนอก meta แต่วันนี้เป็นลูกรักผมอย่าง Airi กันนะครับก็เพื่อนๆที่ติดตามช่องผมมายาวนานยาวนานเนี่ยจะรู้นะว่าประมาณ 3-4 ปีก่อนเนี่ยผมลงแต่คลิป Airi ยาวๆเลยนะครับเพราะตอนนั้นผม main Airi มากตอนที่มันปรับ rework มาใหม่ๆกูไม่เป็นคนแรกๆเลยมั้งที่ฝึกมันแบบตั้งแต่อยู่ในเซิร์ฟ beta ครับและในตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วเนื่องจากมีการ buff หลังจากที่ nerf มาต่อเนื่องกันหลาย patch นะครับผมบอกเลย Airi ตั้งแต่วันที่โกงๆรอบนั้นนะมัน nerf มาประมาณ4ครั้งเว้ยแล้วหลังจาก nerf 4ครั้งนั้นไปอะครั้งสุดท้ายที่ nerf จน damage เหลือ 120% เนี่ยแม่งกากมากนะครับแต่ก็ค่อยมีการ buff มาเรื่อยๆแล้วรอบนี้ก็มีการ buff ให้เราดูดเลือดจาก creep ป่าได้ก็โอเคขึ้นเยอะ เอาเลยเวเรสเอาเลยเวเรสเชื่อใจมึงเพื่อนเวเรสสวย ปาดาวนี้ให้มันโดนอันเลนไปด้วยครับแล้วก็แดดตีแดดตีพุ่งตีโอ้ย ตีมันตีมันเสือ จริงๆ1-1แล้วก็ชนะอาเลนได้นะครับอันนี้ผมเคยเห็นพี่อาราติเขาจัด tier ตัวแก้ทางอาเลนอยู่ว่าแม่งมี Airi เป็น rank S S S เลยนะ แต่นั้นก็สมัยโกงๆนะปัจจุบันนี้มันก็เลื่อมๆกันหน่อยก็ต้องเล่นเชิงนิดนึง โอ้ ทำอะไรผมไปไว้ได้เมื่อกี้ <laughs> นึกว่าแอนเนี่ยมันจะเดินไปหาเวเลสเนี่ยปาดักซะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยได้นะได้นะแดดตีออกแดดตีออกนะครับ ทีเล่น Airi แดดตีแล้วออกถ้า late game ก็เข้าสุดได้เลยแต่ต้นเกมต้อง dash ออก dash ออกตีตีสวยเพื่อนเอาต่อต่อต่อ เอาเลยเอาเลยมีฟิกมีฟิก flick โยกอะครับรู้จักเปล่า flick ดาวกระจายอะท่าคลาสสิกสุดของ Airi ยังจะรอดอีกเฮ้ยไม่รอดไม่รอดถอยเลยถอยเลยวิ่งออกป้อมทางนี้แหละทูเลนเดี๋ยวมัน Thunderburst ใส่เรา ฟิว รอดครับรอด <laughs> เกือบแล้วเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวทูเลนแม่งไม่มี Thunderburst ดิ ทูเลนแม่งยังเวล3อยู่เลย <laughs> เออผมลืมไปนึกว่าทูเลนแม่งป่าโอเคเป็นฉลามป่านะครับ <laughs> รั่วเลยกูทูเลน Thunderburst ถอนเวล3มึงจะบ้าเหรอ อะไรมึงวัดเปล่ามึงวัดเปล่ารอกูรอดาวกูมาก่อนมา ฮันแน่ แกไม่รอดแน่เดี๋ยวเจอกูรอเข้าป้อมมามึงเข้าป้อมกูเนี่ยเล่นมาเลยเข้ามาเลย <laughs> มึงโดนกูล่อเข้าป้อมเข้ามาทำไม ต้นเกมออกรองเท้าลด cooldown ไว้เนี่ยดีครับเพราะว่าผมมาเอาพลังแฝงลด cooldown skill Challenger มาด้วยซึ่งรองเท้าลด cooldown เนี่ยก็ลด cooldown skill Challenger ได้นะครับมันจะลด 15% ใช่ไหมรวมๆก็คือมันจะลด cooldown skill Challenger ได้รวมกัน 30% แล้ว ไม่ถึง 30 เปล่าวะ กูจำไม่ได้วะกูจำไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> 30% แม่ง เหลือน้อยกว่านี้เยอะเลยนะ จำไม่ได้วะ รั่วเลยกูช่างมันนะครับช่างมัน <laughs> ปล่อยไปปล่อยไป กี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างเอาไปว่ามันลดนะครับแล้วผมรู้สึกมันคุ้มดีเอ้ย ขอนกฮูกหน่อยเบิร์ดขอนกฮูกแม่งเอ้ยอะไรรู้ดีไม่เป็นไร ถอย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  ไม่ต่อครับไม่ต่อเราไม่ฝืนครับ สลับมาล่างละ ไม่กลับตายนะไม่กลับพี่ตายนะพี่ กระต่ายไม่กลับไปเหรอ ตายได้เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงโดน flick ยัด flick ยัด ulti แมตตีแดตีอีกแล้วนึงเก็บไว้นะครับกันหนีเผื่อมีคนมาปิดโอเคไม่มีก็ถอยยาวโอเคไม่มาปิดแล้วล่ะ มันอยู่บนกัน3 <laughs> carry ยืนคนเดียวแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ ตามประสบการณ์ของผมอะถ้าเกิดว่าป้อมแม่งแตกไปแล้วนะ อย่าให้ carry ไปอยู่เลนนั้นเลยครับยังไง carry ก็ต้องสลับถ้ายังอยู่ในเลนที่ป้อมมันโล่งๆแบบเนี้ยมันโดนล้วงง่ายไม่ว่าจะเป็นป้อมเราหรือป้อมเขาอะถ้าตรงเลนนั้นมันดูโล่งๆไม่มีป้อมเลยเนี่ยแม่งโดนล้วงโคตรง่ายเลย นะครับ ตีไปตีไปตีไป โอ้โหทุเรนสกิดผมทีเดียว damage แม่งแรงกว่ากูแดตีหนึ่งที <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ยต่อปะต่อปะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วรอดไหม เฮ้ยรอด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 ต่อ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 ยาวเลยครับยาวได้เลยอีกหนึ่งตัวขอล้านหน่อยโอเค ถอยยาวครับถอยยาวหรือต่อไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาละ เยอะเกิน มามามา ปาดาวโดนสองตัวแบบนี้ต้องต่อแล้วเอาเลยสวยเพื่อน ulti ออก ulti ออก <laughs> ไม่ครับผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวยจัด จังหวะเปิดกูเวเลนแม่งสวยจัดเมื่อกี้ โคตร combo ครับแต่กูตาย เมื่อกี้แม่ง combo โคตรโคตรเลยนะผมปาดาวปุ๊บเวเลน ulti ทุบ stun ดึงเข้าหาเนี่ย แม่งโคตรแบบ combo นรกเลยแต่กูตายเข้าไปลึกเกิน เรียบร้อย สำหรับตรงนี้คิดว่าจะมีคนมาปะ มีปะ ต้องสักตัวแล้วอ่ะเออโอ้โห แม่งบุ้งหนีดาวพอดี ขึ้นมาแล้ว ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอ้ย เพื่อเราเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูต้องตามแล้วไหม ค่อยๆครับค่อยๆครับ อย่าเพิ่งเสีย skill กับมันเยอะ เดี๋ยวมันมาปิดเราอีก damage มันแรงกันนะครับค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแต่ตรงนี้กูไม่ค่อยแล้วมึงตายแอนเนตมึงตายโดนกูขาป้อมถอยบ๊ายบายกูไม่อยู่มึง Thunderbird หรอกกันเลน mana มันหมด mana มันหมดเออหรือมัน Thunderbird ไปแล้วกูก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน เล่น Airi ไม่ต้องไปคิด act ว่าคุณจะต้องฆ่าให้ได้แบบ1415นะครับคุณเอาตัวเองให้รอดก่อน <laughs> ในวงไฟมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนเล่น Airi มึงอย่าไปคิดอะไรเยอะ ปึ๊บขอลัดหน่อย เอาไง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  ไม่เอาไงกูถอยแล้ว bye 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 อยู่ให้โง่ดิ ขอดูเล่น creep หน่อยเนี่ย Airi patch นี้แม่งไม่ต้องกลับบ้านเลยผมรวยสุดนาทีมันคุณคิดเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนกูโดนกูโดนกูโดนอันเลนไม่ใช่อันเลน ไม่ถูกเลนเฮ้ย โอ้โห ชิบหายแล้วครับพี่ผมโดนมันล่อซื้อ เฮ้ยได้อยู่หนึ่งตัวได้อยู่ขออีกขาป้อมสักตัวสองตัวหน่อยในบ่อไหมเรียบร้อยกูตาย ใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็โปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับแต่คลิปนี้กูโยนชิบหายเลยจากจะตายสวนแม่งตายสอง เรียบร้อย
この戦に命を懸ける。